นี่คือความสวยงามความเป็นธรรมชาติของจังหวัดเพชรบูรณ์นะ เรามากับศิลปินดังนะคะ พี่เปียกร็อกข้าวปุ้น มีค่าตัวที่แพงเลยทีเดียวทำให้เราต้องควักเงินที่จะ พานำเที่ยวนะคะ ให้มานำเที่ยวกับพวกเราค่ะ อีสีเล่าข่าวข่าวตำรวจและท่องเที่ยว ข่าวตำรวจและท่องเที่ยวนะคะเต้ยศรีสุดาวันนี้เราเดินมาถึงผาซ่อนแก้วแล้วนะคะ มีนักท่องเที่ยวมากมายทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ อยู่ด้านหลังของเต้ยนะคะก็คือเป็นภาพบรรยากาศสวยๆของเพชรบูรณ์นะคะผาซ่อนแก้ว เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยนะคะ เดี๋ยวเก็บภาพเป็นระยะระยะเลยนะคะ ขอบคุณช่างภาพกิติมศักดิ์ด้วยนะคะ คุณแอปปนิดาค่ะ
ใช่เหรอ อันนี้ก็เป็นจุดท่องเที่ยวนะคะ ของวัดผาซ่อนแก้วนะคะ มองไปข้างบนก็จะมี พระที่เรามองทางไกลนะคะ ก็จะมีภาพที่สวยงาม ธรรมชาติก็ สวยค่ะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวนะคะ ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวพอประมาณค่ะ ตรงนี้ก็กลางคืนนะคะ ก็จะมีแสง จะมีแสงไฟจากหินตรงนี้นะคะ จะเป็น เขาเรียกว่า เป็น เป็นอะไรนะ กลางคืนจะมีแสงไฟ ใช่ กลางคืนจะมีแสงไฟเรืองแสงจากเม็ด เม็ดไข่มุก เม็ดหิน เม็ด ต่างๆที่เอามาประดับไว้ก็คือเป็นจิตรกรรมที่สวยงามนะคะ เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวดู
ค่ะอันนี้เราขึ้นมาตรงชั้นสองนะคะ ชั้นสองที่มีพระห้าพระองค์นะคะตรงนี้ก็จะเป็นฐานพระนอนชมชนะมารนะคะ นี่ประดับด้วยกลีบดอกบัวนะคะ
สวยงามมาก สีชมพู
ค่ะ
ครับ
อันนี้เราถ่ายทำให้ท่านผู้ชมดูว่าใครยังไม่เคยมาหรือใครมาแล้วที่มาสักการะนะคะ อันนี้ก็จะถ่ายทำให้ดูแล้วก็จะมีอ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะ
ครับ อันนี้น่าจะเป็นหยกหรือเปล่าครับ
สวยงาม อันนี้น่าจะเป็นหยกไหม
เป็นหยกเป็นหยกใช่ไหม ใช่ไหมครับ หรือยังไง
เหมือนพระธาตุนะคะ
เหมือน
เหมือนพระธาตุค่ะ
หรือ หรือว่าเขาอัด เขาอัดพวกหิน พวกเม็ดสี
ค่ะ
พวกอะไร
เดี๋ยวเหมือนพระธาตุเหมือนพระธาตุ
ก็สวยงามมากนะครับ
ค่ะนี่ทางนี้ คือเราพาชมความสวยงามนะคะ ถ้าจะถ้าจะบรรยายหมดคงไม่ไหวค่ะ
เยอะมาก เยอะมาก
เยอะมากเยอะมากก็คือ
อยากให้ลองมาสัมผัสเองนะครับ
ค่ะให้ให้มาสัมผัส
แล้วก็ที่สถานที่นี้ก็มีพลังงานบวก ทำพลังงานดีๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าอาจารย์ธนวัฒน์มาน่าจะโอ้โหสัมผัสได้หลายๆจุดหลายๆ
ค่ะ
ตำแหน่งเลย
สวยงามนะคะ
เพราะว่าแต่ละจุดแต่ละตำแหน่งจะมีพลังงานที่ว่า
นี่นะคะเป็นพระเก่าทั้งนั้นนะคะเนี่ยตรงนี้คือพระเก่าทั้งนั้นนะนี่ค่ะแต่ละ
เอ่อ สวยงามมากนะครับ
นี่นี่มีลูกลูกแก้วจะเยอะเป็นพิเศษนะคะวัดนี้ก็คือจะเป็นลูกแก้วนะคะ
ครับ
นี่เดี๋ยวจะพาชมตั้งแต่ตู้แรกเลยนะคะ
จะมีลูกแก้ว มีธาตุกายสิทธิ์ต่างๆ เหล็กไหล
ใช่ค่ะจะสวยงามมากนะคะ
สายยานพญานาคนะครับ ถ้าเกิดผ่านมาจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็มาแวะชมได้นะครับ มาสักการะบูชาพระพุทธเจ้าทั้งห้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์นะครับ ที่มีลูกแก้วมากมายเลยหลายสีสัน
นี่นะคะ ครุฑทองแห่งชาติพร้อมกับลูกแก้วนะคะ
แล้วก็จะมีเหล็กไหลนะครับ เหล็กไหลต่างๆนะครับ ประดับ ให้ให้ชมให้ศึกษากันนะครับ
สวยงามสวยงาม
อืม อันนี้น่าจะเป็นหินพระธาตุ
ค่ะ
หินพระธาตุ
มันเล็กไหลเงินยวงเลยนะคะ
อันนี้เขาเรียก อ่า น่าจะเป็นพวกไอ้เนี่ย เขาเรียกอะไรนะ เพชรหน้าทั่ง
อืมหรอคะ
เพชรหน้าทั่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่เหล็กไหล
อันเนี้ยเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับ คุณหมวยความเชื่อนะครับ ก็เวลาที่เราโดนแมลงสัตว์กัดต่อยหรืออะไรกัดกัดต่อยใช้ดูดพิษ
อ๋อโดดพิษ
บีบมะนาวใส่แล้วก็ถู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 อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อื
คนโบราณก็จะใช้
ม
เหล็กเหล็กอ่าเขาเรียกเหมือนก็เป็นเหล็กไหลอะครับ
อันนี้ก็จะเป็นหินนะคะ
อ่าหินแบบ
เหมือนคริสตัลเหมือนคริสตัลอ่า
คริสตัล อันนี้น่าจะเป็นแก้วขนเหล็กเลยว่ะ
อ่าประมาณนั้นค่ะ
แก้วขนเหล็กนี่ไหมทองนี่ไหมทอง
ค่ะ
แก้วขนเหล็ก ความเชื่อแก้วขนเหล็กก็จะเป็นเกี่ยวกับการป้องกันคุณไสยสิ่งไม่ดี
ค่ะ
อะไรต่างๆนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่า เหล็กท้องปลาไหล
อืม
เหล็กไหลเงินยวงแล้วก็พวก
นี่อันนี้อันนี้ข้องใจอันนี้อ่ะ
วัชระเนี่ยวัชระวัชระธาตุ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวไหลเงินยวง
วัชระธาตุ
อืม นี่นะคะนี่เหล็กไหลเหล็กไหลเงินยวง มัน อย่างเงี้ย ที่เหมือนกับทำรายการพระนะคะอันนั้นสีขาวๆเนี่ยเขาเรียกเหล็กไหลเงินยวงนะคะ
ครับ อันอันแดงๆเนี่ยเขาเรียกราชาวดี
อ๋อเหรอคะ
ราชาวดีครับ
ค่ะ ข้างบนนี้ก็
ก็จะเป็นลูกอ่าลูกแก้วลูกปัดนี่ท้องปลาไหลท้องปลาไหลที่ทองทองเนี่ยท้องปลาไหล
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
โดยมากพวกท้องปลาไหลเนี่ยเขาจะมาฝังที่ละตามร่างกายเพื่อแบบความเชื่อเรื่องคงกระพันเรื่องเสน่ห์เมตตาครับแต่เขาจะใช้ก้อนเล็กๆเนี่ยคุณหมวยไม่ได้ยัดแบบทั้งดุ้นอย่างนี้นะนี่ใหญ่มาก
อืม อืม เนาะ <laughs>
นี่ใหญ่มาก
นี่นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมชมรอบๆคร่าวๆนะคะใครอยากเห็นของจริงก็มาชมเองนะคะโอ้ยอันนี้ของชอบของชอบค่ะกำไรหยก
แล้วของชอบกำไรหยก
กำไรหยกนะคะ
แล้วอย่างเงี้ยเวลาที่คุณหมวยดูกับหยกดูอะไรเราแนะนำคนทางบ้านนิดนึงว่าเราจะเลือกซื้อหยกอะเลือกยังไงดี
ก็หยกหยกมันจะมีที่เช็คนะคะ
อือฮึ
อืมหยกแท้ไม่แท้มันมีที่เช็คค่ะ
ครับเพราะบางทีแบบมันดูเหมือนเหมือนคล้ายๆกลมกลืนกันบางทีเป็นแก้วเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า ค่ะ ค่ะมีหยกขาวมีมีหลายหยกนะหยกนี่มีทุกสีนะคะแล้วแต่จะสีอะไรก็เหมือนที่เห็นเนี่ยสีม่วงก็มี
แล้ว
สีขาวก็มีนะคะ
แต่ละชนิดก็จะมีความเชื่ออยู่เหมือนกันว่า คือใครบูชาสีไหนก็เพื่อ
ค่ะ
ทำการสิ่งนึงอะไรหรืออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรถ้าเขียวนี่เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินป่ะ
ซับซับค่ะซับ
ทรัพย์สมบัติและสุขภาพอะคุณหมวย
สุขภาพก็สีเขียวเหมือนกันนะ
สีเขียวเหมือนกันเหรอแต่ที่นิยมอ่ะก็คือเขียวเลยนะ
ค่ะ เขียวค่ะ
ยิ่งเขียวยิ่งดี
ค่ะ นี่รู้สึกจะเป็นพระธาตุนะคะ
พระธาตุ
ค่ะพระธาตุที่อยู่ในโถแก้วนะคะ
ครับ
ค่ะ จะเป็นพระ
สวยงามสวยงามสาธุสาธุ
ค่ะ
ขอบารมีบังเกิดเกิดขึ้นให้กับผู้ชมทางบ้านนะพุทธที่ศักดิ์สิทธิ์ก็อยากให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานโอ้แกะได้สวยงามมากน่าจะเป็นไม้เนื้อหอม
อันนี้เหล็กไหลก้อนเล็กเบ้อเร่ อ ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ นี่ค่ะ
เออ
สวยงามสวยงาม นี่ของของชอบหมวยทั้งนั้นนะคะกำลงกำไรนี่
ครับ เนี่ยแต่
ไปสร้อยแหวนแหวนนี่ใช่หมดเลยนะคะ
อาจารย์อาจารย์จะชอบพวกเทวรูปปัจจิเบต แล้วก็ลูกปัดลักษณะแบบนี้ในเมืองไทยก็จะอยู่ทางทางใต้ทางกระบี่
อันนี้เยอะเลยนะคะ
คอนทัม
เพียบเลย นี่สวยๆทั้งนั้น
อืม เนี่ยมีเหล็กไหลอันนี้เหล็กไหล
มีหินสี อันนี้หินมีพลัง
เหล็กไหลตระกูลราชาวดีขาวโกดปี
ค่ะ
เหล็กไหลโกดปี ก็จะเป็นลักษณะเหมือนอ่าแก้วเหมือนแก้วผลึก
นี่นะคะท่านผู้ชม ถ่ายให้ดูนะคะถ่ายให้ดู อันนี้ก็ไม่ได้มีความรู้มากในด้านนี้นะคะแต่ก็สวยๆก็ถ่ายให้ดูนะคะ
หาให้ชม
อืม ก็มีของเก่ามีของเก่า นี่นะคะ นี่ก็นาคราชนะคะ
ครับ น่าจะเป็นศิลปะทางพม่าหรือเปล่าครับ ดู
อ่าเหมือนค่ะ
ดูแล้ว นะเป็นทางทางพม่า
ค่ะ
ก็ ทั้งไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวประเทศพม่า
นี่
หรือประเทศเราประเทศไทยเรามันก็มีความเชื่อที่คล้ายคล้ายคลึงกัน แล้วก็นับถืออ่าศาสนาพุทธ
ก็จะมา อ่าจบ รายการแค่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม
เอาปิดตรงนี้เลยเหรอครับ
ค่ะ นี่นะคะจบความสวยงามอยู่ตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชมสวยงามมากนะคะใครจะมาชมก็มานะคะใครจะมาสักการะก็มานะคะ วัดตรงนี้เหมือนมาแล้วเหมือนได้เป็นที่ท่องเที่ยวเลยนะสวยงาม
ไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เปิดอะไรแต่เหมือนกับว่าเย็นแล้วก็รู้สึกว่าอิ่มเอมใจเหมือนได้รับพลังงานดี
ใช่แต่เย็นค่ะเย็นมาก เย็นมาก ค่ะ นี่นะคะก็เหมือนเนี่ยเนี่ยต่างชาติเขาก็มาเที่ยวนะคะอันนี้เป็นต่างชาตินะคะเป็นฝรั่ง
ๆครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนครับเขามาเมืองไทยต้องมาเหมือนกับว่ามาเช็คอินต้องมาเช็คอิ่นที่นี่
ค่ะ ใช ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยิ่งประเทศทางสปปลาวพี่น้องสปปลาวเวลา
จะเยอะค่ะเยอะค่ะประเทศเรามาเช็คอินที่นี่เยอะมากค่ะ
จะมาถ่ายที่นี่แล้วก็เหมือนกับว่าเฮ้ยฉันได้มาตรงนี้แล้วนะอะไรเงี้ยแบบยืนยันว่าแบบ
อ่า ใช่ค่ะ
เหมือนเหมือนได้มาที่นี่แล้ว
ค่ะ งั้นคลิปนี้ก็ลากันด้วย ภาพสวยๆเลยนะคะข้างหลัง สาธุสาธุทุกคนที่ดูช่องเจ้หมวยเบิกบานนะคะ
สาธุสาธุนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะสาธุค่ะ